โอเค สวัสดีครับ โอเค มาเจอกันอีก อี พี ที่สองนะ วันนี้เรา มาต่อ part ที่สองกัน ถุงที่สอง อันนี้ไป มันมีเกร็ดความรู้นิดนึงเว้ย คือ ตัว เลโก้อันเนี้ย ทั้งหมดอะ ตัวกล่องเนี้ยมันมีทั้งหมด สองพันหกสิบสี่ ชิ้นนะ ตัวพวกตัวเลโก้เล็กๆน้อยๆรวมทั้งหมด สองพันหกสิบสี่ ชิ้น ซึ่งมันก็เป็นเลขหกสิบสี่มันก็คือตัวเนี่ยแหละ ชื่อ ชื่อของมันอะคือชื่อรุ่นของมันอะโอเค เตรียมต่อที่สองกันเลยลุย โอเคครับ มาถึงถุงที่สอง มัน part มันค่อนข้างเยอะอะ อันนี้น่าจะใช้เวลาอีกสักพักเลย มา โอเค เราได้ประมาณนี้แล้วนะ ยังไม่ถึงครึ่งทาง part เลยอย่างเยอะ ไปกันต่อ โอเค นี่น่าจะเป็นแบบตรงขอบมุมมุมของกล่องอะ ไม่รู้ใช่เปล่าแต่น่าจะใช่นะ โอเค ตอนนี้เราได้เป็น เหมือน กล่องหน้ากล่องมาแล้วนะ เป็นแบบว่าตัวรูปอะไรเอ่ยอะไรอย่างเงี้ย โอเค ก็จะประกอบเข้ากับ อันของ part แรกนะ เตรียมไว้แล้ว โอเค มา ประกอบไงก่อน แล้วมันจะหลุดไหมล่ะ วางก่อน โอเค ก็ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ได้เป็น รูป กล่องหน้ากล่องแม่งมาแหละ แต่เหลือแบบน่าจะเป็น เทคนิคตรงเนี้ยเพราะตอนนี้มันยัง ทรงตัวไม่ได้อะ แล้วก็เช่นเคย เหลืออะไร ก็เดาว่าน่าจะเขาน่าจะให้เพิ่มนะ โอเค เรียบร้อยครับสำหรับ อี พี นี้ ไว้เดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไป น่าจะเริ่มเป็นกล่องมา บ๊ายบาย ขอบคุณครับ